Collect Boons เพื่อนๆจะต้องเก็บเหรียญบุญทั้งหมด สิบ ครั้ง ในซีซั่นนี้นะคะ วิธีการที่เราจะหาเหรียญบุญได้เนี่ย ไม่ใช่การเปิดกล่องและจะเป็นการเปิด pot นะคะ pot คือไอตัวของที่หล่นมาจากฟ้านะคะ ตอนที่ rank เรา up rank จะเริ่มต้นจาก C นะคะ แล้วก็เป็น B A S แล้วก็ S บวก เวลาที่เราทำสิ่งต่างๆในเกมนะคะ เช่น ฆ่าคน ทำลายจุดเกิดแมลง เปิดกล่อง อะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะได้แต้ม rank มาทีละนิดทีละนิดนะคะ เวลาที่ rank up จะมี pot ตกลงมาทุกครั้งเลย และใน pot เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีเหรียญบุญด้วย แม้ว่าเพื่อนๆจะไปเปิดกล่องของคนอื่นนะคะ ก็จะมีเหรียญบุญให้อีกเหมือนกันค่ะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ ของทรายนี่ จาก C ไปเป็น B ก็จะมี pot ตกลงมาเห็นแสงฟ้าๆนี่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ จุดที่ pot มันตกลงมา เวลาที่มันตกลงมาแล้วเราก็ไปเปิดค่ะ ถ้าเราไม่ได้เปิดของตัวเองใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไร เราสามารถไปเปิดของคนอื่นได้เช่นกันนะ อ่า นี่นะคะ drop pot กดเปิดเลย ก็จะเห็นว่ามีของตกมาหลายอย่างและนี่ค่ะ Super Soldier Rank B ก็จะเป็นเหรียญบุญประจำ Rank B ค่ะ อันนี้ได้เป็นลดการใช้ Stamina เราสามารถเช็คได้ด้วยนะคะว่าเราได้เหรียญอะไรมา กดที่ Inventory นะคะ ของเพื่อนๆปุ่มอะไรใช้ไม่แน่ใจแล้วแต่ค่ะ ดูที่ทางด้านซ้ายล่างมันจะบอกเลยค่ะว่าที่เราได้มาเนี่ยคืออะไรนะคะ เห็นไหมคะ B O O N S เนี่ยก็บอกตอนนี้อยู่ค่ะว่าได้เป็น Super Soldier Rank B แล้วก็เหรียญที่ได้คือเหรียญบุญที่ลดการใช้ Stamina